Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ยัง อยู่ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับจะบอกว่าเจอคนไทยเยอะเหมือนกันนะทริปนี้เพราะว่า นอกจากที่มากันคณะค่อนข้างใหญ่แล้วเนี่ยครับก็เจอเอ่อ เจอคนมาเที่ยวเยอะเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เขาเหมือนกับเปิด มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ ก็เป็นช่วงเวลาที่ที่ดีหนาวไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็หนาวนี่วันไหนฝนตกนี่คือแบบเดินไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่ว่ารวมๆก็โอเคนะครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องเรื่องของ parenting หรือว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยเพราะว่ามีคนส่งคำถามเข้ามา แต่ว่า เนื่องจากผมเป็นคนพูดเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะพูดถึงวิธีการเลี้ยงลูกของผมเองก็คงจะ อาจจะ อาจจะเป็นมุมที่ไม่ค่อยถูกนักนะเพราะว่าจะได้แหละแต่ว่าก็จะเป็นมุมที่ไม่ใช่ไม่ค่อยถูกใช้คำว่าอะไรดีเป็นมุมที่ เหมือนกับเรามองจากมุมของผู้ปกครองเข้าไปนะอาจจะยังไม่ค่อยเป็นมุมที่ที่เคลียร์สักเท่าไหร่ใช้คำนี้แล้วกันนะครับก็เลยอยากจะเล่าถึงมุมของการเป็นลูกแล้วก็ถูกเลี้ยงมาดีกว่านะฮะก็คือจะพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ผมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะฮะจริงๆแล้ว parenting เนี่ยไม่ได้อยู่แค่คุณพ่อคุณแม่เพียงแค่สองคนหรือแค่คนใดคนหนึ่งก็ได้เนี่ยนะจริงๆบางที parenting มันไม่ใช่แค่ต้องพ่อแม่ด้วยกันนะบางทีเป็นพ่อหรือแม่หรือใครก็ได้ที่เป็นผู้ปกครอง จะกี่คนเนี่ยเราก็เรียกว่า parenting ได้ทั้งสิ้นนะครับคำว่าผู้ปกครองเนี่ยมันมีความหมายที่ใหญ่กว่า กว่าพ่อแม่เฉยๆในใน traditional way นะเวลาพูดแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าสคริปต์ตอนนี้ไม่มีนะครับคือผมพูดไปเรื่อยๆเพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้ออกมาจากความรู้สึกจริงๆนะครับแล้วก็แล้วก็ ถ้าสารภาพตามตรง <laughs> ค่อนข้างยุ่งมากนะฮะคือมีประชุมตลอดเลยก็เลยแบบยังไม่มีโอกาสได้แบบทำสคริปต์นะแล้วก็พอดแคสต์ก็สต็อกจะหมดแล้วนะครับก็เลยเอออ่ะพูดเลยแล้วกันเพราะคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีสคริปต์สำหรับตอนนี้นะฮะ ต้องเล่า background ก่อนคือคุณแม่ผมเป็นพนักงานออฟฟิศสมัยก่อนนะสมัยก่อนไม่ใช่ตอนนี้นะคือตอนนี้เอ่อ เกษียณทั้งคู่แล้วนะครับ คุณคุณแม่ผมเป็นพนักงานออฟฟิศ เอ่อทำงานอยู่บริษัท ผลิตอะไรรถยนต์นะครับพวกตระกูลกับรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ คุณพ่อผมเนี่ยเป็นวิศวกรนะครับเดิมทีเคยอยู่รับราชการนะฮะแล้วก็ ถึงช่วงเวลาหนึ่งก็ออกมาทำธุรกิจกับเพื่อนนะฮะที่ เป็นรุ่นเรียนหนังสือมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผม ไม่ค่อยมีความทรงจำเกี่ยวกับคุณพ่อเท่าไหร่เพราะว่า พอพ่อทำงานหนักมากหนักมากจริงๆนะ คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่คุณพ่อเขากำลังเหมือนคล้ายๆกับก่อร่างสร้างตัวเนาะ นะฮะทำสร้างธุรกิจขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ทำงานหนักมากๆแบบ วันหนึ่งอาจจะทำงานแบบสิบสองชั่วโมงอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็เนื่องจากว่าคุณพ่อเป็นวิศวกรนะครับแล้วมันก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ก่อสร้างไทยก็คือบูมนะฮะก็จำเป็นจะต้องเดินทางนะฮะไปนู่นไปนี่ตลอดเวลา ก็จะมีโมเมนต์ที่จำได้นิดหน่อยประเภทแบบไปนวดพ่อไปขอตังค์นวดแล้วขอตังค์พ่ออะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าพ่อผมเนี่ยเขาจะ จำได้ว่าตั้งแต่จำเด็กๆก็คือจำได้ว่าพ่อนี่จะแบบเหมือนเป็นออฟฟิศซินโดรมสมัยเนี้ยก็คือปวดหลังปวดคออะไรเนี่ย นะฮะตลอด นะ คุณแม่ผมก็ไม่ใช่ว่าไม่ยุ่งนะฮะคุณแม่ผมก็เป็นพนักงานออฟฟิศเพราะนั้นก็ก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะ ยุ่งเหมือนกันแต่ว่าด้วยความเป็นคุณแม่เนาะเขาก็จะจะต้อง เอ่อ ก็จะใกล้ชิดกับลูกมากกว่าอยู่แล้วนะฮะคุณแม่ผมก็เลี้ยงลูกเองนะครับแบบ ค่อนข้างใกล้ชิดมากนะฮะตอนเช้าก็ไปส่งนะครับ เอ่อตอนเย็นๆเนี่ยกลับมาจากทำงานเนี่ย คุณแม่ผมเขาพยายามจะกลับตรงเวลานะครับซึ่งก็ ก็แปลว่าเวลางานก็ต้องตั้งใจทำงานพอสมควรไม่งั้นก็จะไม่งั้นงานก็จะลามมาถึงที่บ้านก็พยายามกลับตรงเวลาแล้วก็พยายามมาใช้ชีวิตอยู่กับลูกนะครับ เอ่อแม่ผม เลี้ยงลูกใกล้ชิดมากคือ ตอนเด็กๆเนี่ยไปไหนก็คือแม่ไปส่งตลอดนะหมายถึงว่านอกเวลาเรียนนะเนาะที่เป็นแบบไปเอ่อไปเรียนนู่นเรียนนี่อะไรนะฮะที่ที่สมัยก่อนเขาไปกัน แล้วก็ เขาเขาจะเหมือนกับ เวลาที่มีทั้งหมดอ่ะของเขาว่าเขาจะให้กับ ให้กับลูกหมดเลยนะให้กับครอบครัวนะฮะ ก็เลยได้ใช้เวลาอยู่กับแม่เยอะในช่วงเด็กเนี่ยจะมีความทรงจำเกี่ยวกับแม่เยอะมากๆนะครับ เคยเล่าให้ฟังใน หลายพอดแคสต์แล้วก็ใน Super Productive Show ด้วยว่าแม่ผมนี่เป็นคนที่แบบทุ่มเทมากเรื่องการเลี้ยงลูกสมัยก่อนผมไม่ยอม ไม่ยอมเรียนภาษาอังกฤษอ่ะ <coughs> ไม่ยอมทำการบ้านนะฮะไม่ยอมแบบทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะ มีวิธีเดียวที่ผมจะยอมทำซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่นะครับนึกไม่ออกจริงว่าทำไมแต่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้คือว่า แม่ผมต้องคัดคล้ายๆกับแบบฝึกหัดทั้งหมดอ่ะ ออกมาด้วยลายมือตัวเองแล้วผมไปเติมคำในช่องว่างนะฮะซึ่งก็ดูแบบแสบๆนะแบบว่าโอ้โหแม่ต้องมานั่งคัดเอ่อ เรียกว่าหนังสือเรียนทั้งอันเนี่ยนะฮะเพราะทั้งที่สมัยก่อนเนี่ยคุณแม่ก็ยุ่งมากนะแต่ก็แกก็ทำนะฮะซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่แม่ทำตอนนั้นเนี่ยเป็น ของที่มีมูลค่ามากต่อมานะฮะนั่นก็คือว่า ทำให้ผมเนี่ยภาษาอังกฤษถือว่า ดีเลยแหละนะฮะถือว่าดีเลย เอ่อเทียบกับเด็กสมัยนี้ไม่ได้เนาะเพราะว่าเด็กสมัยนี้เขาเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็กแต่ว่าเอาว่า ยุคนั้นแล้วกันเทียบกับเพื่อนยุคนั้นนะนะภาษาอังกฤษผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว สอบเอนทรานซ์ติดก็ติดด้วยภาษาอังกฤษอะเอางี้ไอ้ <laughs> ไอ้คะแนนวิชาอื่นนี่ก็ไม่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษในการ ในการทำมาหากินเยอะมากนะครับ จะว่าไปแล้วเป็นพื้นฐานสำคัญของอาชีพผมเลยก็ว่าได้เพราะว่าความรู้อะไรต่างๆนานาเนี่ยหรือแม้แต่ตอนที่ผมตอนหลังผมมาทำการตลาดเยอะๆเนี่ย หนังสือการตลาดเนี่ยรอแปลเนี่ยบางทีมันช้าเนาะ เพราะว่ามันมัน outdated ไปแล้วการตลาดมันเปลี่ยนเร็วนะฮะมันมีมันมียุคมีสมัยมีช่วงเวลาของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือที่ผมอ่านเกี่ยวกับการตลาดยุคนั้นเนี่ยเป็นหนังสือภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับถ้าพื้นฐานภาษาอังกฤษผมไม่ดีเนี่ยผมอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเป็นตั้งๆแบบเป็นภาษาไอการตลาดเนี่ยคงคงคงท้อเหมือนกันนะคงอ่านได้นะฮะแต่มันก็จะท้อนิดนึงเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเรื่องที่ที่คุณแม่ปูพื้นไว้นะครับ เอ่อโตขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยนะฮะ ก็ ผมก็มีชีวิตวัยรุ่นทั่วๆไปค่อนข้างแสบทีเดียวช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะ ก็ก็ก็น่าจะเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ต้องต้องรับมือเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็คือพอลูกโตเป็นวัยรุ่นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่งานหนัก มากอีกช่วงหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงที่แบบ อาจจะเรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการก่อสร้างฐานะที่มั่นคงนะแล้วก็แล้วก็ ต้องต้องดูลูกที่แบบเป็นวัยรุ่นด้วยเนี่ยก็ก็ไม่ง่ายนะมันก็จะมีความแบบ หนักในเรื่องของ emotional เยอะละพอโตวัยรุ่นมันก็ไม่ได้มีเรื่องของต้องไปดูแลอะไรเยอะแต่ว่าจะมีเรื่อง emotional เยอะนะครับเรื่องของทางอารมณ์เรื่องของอะไรพวกนี้เนี่ย สิ่งที่ผมจะสรุปนี่ยังไม่ได้เข้าเนื้อหานะสิ่งที่ผมจะสรุปว่า good parenting หรือว่า great parenting เนี่ยคืออะไรเนี่ยนะคือต้องผมบอกก่อนว่าผมคิดว่าพ่อแม่ผมเนี่ยทำหน้าที่ของการเลี้ยงดูลูกได้อย่างยอดเยี่ยมมองในฐานะลูกนะ เอ่อแล้วแล้วมันมาจากอะไรนะฮะอันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามนะครับเขาจะให้ความมั่นใจเสมอว่าไม่ว่าจะทำอะไรมาอยู่จะล้มมาจะทำอะไรผิดพลาดมาเนี่ย มี support จากพ่อแม่อาจจะไม่ใช่ support เรื่องเงินนะฮะอ๋อขอขอบอกนิดนึงว่าคุณพ่อคุณแม่ผมไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงลูกแบบ ชนิดตามใจซื้ออะไรก็ซื้อให้ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะฮะ คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยโดยตัวท่านเองเนี่ยทั้งสองคนเป็นคนประหยัดมากๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังงงว่าจะประหยัดขนาดจะประหยัดขนาดนี้ทำไมยกตัวอย่างเช่น คือถ้าเป็นสมัยก่อนผมจำได้ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสมมุติว่าไปเดินทางแล้วเขาแจกของเป็นแบบทัวร์ในเครื่องบินอะไรเงี้ยคุณแม่ก็จะต้องเก็บมาตลอดว่ามากินแล้วอะไรก็ตามที่เป็นแบบของเล็กน้อยเนี่ยเขาเขาจะประหยัดได้เขาจะประหยัดหมดเลยนะฮะของแพงๆไม่เคยซื้อไม่เคยมีกระเป๋าแบรนด์เนมไม่เคยมี นาฬิกาไม่เคยมีอะไรเลย รถเนี่ยก็ยัง ยังใช้รถเก่าๆอยู่จนถึงทุกวันนี้แม้แต่ทุกวันนี้เนี่ยหน้ากากนะฮะแกก็ยังใช้ซ้ำจนผมต้องบอกว่าขอร้องอันนี้ขออย่างหนึ่งขอขออย่าประหยัดเรื่องนี้เพราะมันมันอันตรายนะอายุเยอะแล้วด้วยนะฮะ คืออันนี้เป็นเป็นลักษณะของของคุณพ่อคุณแม่ผม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ provide ไม่ใช่เงิน แต่ว่าให้ ใช้คำว่าเป็น ความปลอดภัยทางจิตใจเออคำนี้ถูกต้องที่สุดเลยความปลอดภัยทางจิตใจ psychological safety นะครับคือรู้สึกว่าโอเคชีวิตเรามันก็ต้องลองอะไรบ้างนะมันก็ต้องทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราพลาดขึ้นมาเรารู้ว่าเออเฮ้ยมันยังมีทางไปต่อได้นะครับ มนุษย์เนี่ยเวลาจะจะกล้าทำอะไรเสี่ยงๆเนี่ยนะมันจะมีอยู่สองทางหนึ่งคุณรู้ว่าคุณพลาดแล้วคุณมีคนคอย support อยู่หรือสองไม่มีอะไรจะเสียแล้วมีสองอย่างนะฮะ ซึ่งไอ้แบบที่สองเนี่ย ก็บางคนก็ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จก็มีนะฮะแต่มันก็มีความเสี่ยงเยอะเหมือนกันมันก็น่ากลัวใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นแบบที่หนึ่งเนี่ยเราจะเราจะกล้าลองครับเพราะฉะนั้นชีวิตผม เอ่ออย่างนึงที่ผมที่ผมรู้สึกว่าเอออันเนี้ยไม่เป็นไรทำลองทำดูแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันไม่ work เนี่ยเราก็ เราก็ยังเหมือนกับยังมีคนที่คอย support อยู่ความรู้สึกนี้ เป็นความรู้สึกที่สำคัญมากนะคือมันมันทำให้แบบ เรารู้สึกว่าเรามีพวกอ่ะ มีเพื่อนมีคนมีคนคอยแบบ เออไม่เป็นไรแบบ นี่นี่รวมถึงว่าเวลาเสียใจเรื่องส่วนตัวอะไรพวกนี้ด้วยนะทุกเรื่องนะฮะ ก็จะมีแบบมีพ่อแม่คอย support ทุกเรื่องจริงๆนะครับ คุณพ่อผมกับคุณแม่เนี่ยจริงมี character ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะฮะพ่อผมก็จะเป็นคนพูดน้อยมากนะฮะ มากๆเราเป็นคนใจเย็นมากนะครับคุณแม่ก็จะก็ก็ก็จะก็ตรงกันข้ามกันเป็นคนทำอะไรเร็วนะครับ แต่ว่า ผมผมรู้จริงๆว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาเขาพร้อมเสมอที่จะ คอย support ลูกๆทุกคนไม่ใช่เฉพาะผมนะฮะพี่ของผมทั้งสองคนด้วยก็มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะเราก็ ทำให้เราเหมือนกับ กล้าใช้ชีวิตกล้าลองกล้าทดสอบอะไรบางอย่างเพราะว่าโลกตอนนี้มัน มันต้องการโอกาสแบบนั้นจริงๆนะฮะ แล้วผมขอเน้นอีกครั้งว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินซะทีเดียวโอเคบางเรื่องอาจจะเกี่ยวก็ได้นะฮะ มันเป็นเรื่องของทางจิตใจอะเยอะมันเป็นเรื่องของ ทำให้เรามีทัศนคติบางอย่างขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากส่งต่อไปให้ generation ต่อไปคือลูกๆเนี่ยก็ผมอยากจะส่งเรื่องนี้ไปให้เพราะรู้สึกว่า เฮ้ยเรื่องนี้มันสำคัญจริงคือถ้าเรามีอันนี้อยู่ปุ๊บเนี่ยนะ เราจะเราจะมองชีวิตอีกแบบหนึ่งเลยเราจะมองโลกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมกล้าพูดเลยว่าทุกอย่างที่ผมทำมาเนี่ยนะฮะเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยมาจากทัศนคติอันนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ผมได้สร้างไว้ให้หรือมาจากเขาเองนี่แหละที่ได้ทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นแบบสำเร็จจริงๆนะฮะ เอ่อมันก็ทำให้ผมเนี่ย เนี่ยมาเป็นแบบทุกวันนี้ได้จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่ว่าทุกวันที่ผมเนี่ยเป็นทั้งเรื่องที่ที่ที่ทำสำเร็จและไม่สำเร็จเนี่ยมันมาจากทัศนคติ ประเด็นนี้เป็นเรื่องหลักเลยนะครับ ดังนั้น ถ้าเวลามีคนมาถามผมนะว่าเออคุณคิดว่า good parenting คืออะไรผมคิดว่าเนี่ยคุณต้องสร้างอันเนี้ยให้กับลูกให้ได้ สำคัญที่สุด สร้างได้นะฮะเมื่อไหร่มันได้ปุ๊บเนี่ยนะ ทัศนคติต่อโลกเขาจะเปลี่ยนไปนะครับและขอเน้นอันนี้ไม่ใช่การ spoil นะครับไม่ใช่การแบบซื้อทุกอย่างให้อะไรงั้นทำอย่างนั้นจะจะไม่มีนะไอ้ psychological safety เนี่ยนะครับแต่ว่าต้องให้รู้ว่าเฮ้ยโอเคหนึ่งอยู่มีอยู่ล้มมาเนี่ยมีคนคอย support อยู่เสมออาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะ นะฮะแล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยด้วยนะ แต่ว่าจะคอย support เสมอนะครับเป็นที่มาของข้อที่สองนะฮะ คือ เราไม่ได้เห็นตรงกันทุกเรื่องนะครับจะว่าไปเรามีเรื่องที่เห็นไม่ตรงกันเยอะมากๆแต่เราต้องมีวิธีการคุยกันให้รู้เรื่องให้ได้นะครับ จริงๆการการอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็มีจุดที่เอ้ยบางทีเราก็รู้สึกแบบอาจจะ หงุดหงิดทำไมคุยกันไม่รู้เรื่องทำไมถึงแบบมี generation gap ขอให้เข้าใจว่านี่คือเรื่องปกติมากๆของชีวิตนะฮะมันเป็นอย่างนี้แหละนะฮะแล้วมันก็จะเป็นทุก generation ผมก็จะคุยกับลูกไม่รู้เรื่องในบางประเด็น แต่ว่าเราจะต้อง create พื้นที่ในการพูดคุยให้ได้เสมอ นะฮะและอันนี้ต้องพยายามกันทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ เอ่อเพราะว่าถ้าไม่คุยเนี่ยหรือว่าใช้การสั่งอย่างเดียวหรือว่า หลีกเลี่ยงการพูดคุยเนี่ยนะครับในที่สุดมันจะกลายเป็นปมในใจแล้วมันจะ มันจะทำให้เราเหมือนกับ มี issue อะนะครับกับกับกับครอบครัวซึ่งซึ่งซึ่งไม่ดี นะครับเพราะว่านี่คือนี่คือสิ่งที่ สิ่งที่เป็นอ่าเป็นเป็นพื้นฐานนะฮะของความเข้มแข็งนะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนอาจจะพูดแล้วว่าเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าบ้านหรือว่าครอบครัวไม่ใช่ safe zone สำหรับทุกคนอันนี้ผมเห็นด้วยนะฮะ ผมผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆคือบางบางที่เนี่ยมันคือพ่อพ่อแม่ไม่ไม่ได้รักลูกทุกคนนะครับพูดอย่างนี้แล้วกันนะฮะเราเห็นตัวอย่างในสังคมเยอะมากๆนะครับแต่คนที่คิดว่าอยากจะถามว่า good parenting คืออะไรเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดอยากจะเป็น อยากจะเป็นพ่อแม่ที่ดีเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก็คือ อันที่สองนะครับเราจะเห็นไม่ตรงกันหลายเรื่องมากแต่เราต้องมีวิธีการพูดคุยกันแบบไม่ต้อง ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับเพราะทะเลาะกันไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เรื่องที่สามนะฮะซึ่งผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่สำคัญมากเช่นเดียวกันเนี่ยคือการ สร้าง value ที่ถูกต้อง value ที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กแล้วมันเป็น value ที่ผมใช้คำว่าสอนไม่ได้ต้องทำให้ดู อ่านะครับสอนไม่ต้องทำให้ดู value ถูกต้องยกตัวอย่างเช่น ความซื่อสัตย์ เวลาพูดแบบนี้เหมือนมันจะมีเส้นขาวดำใช่ไหมเฮ้ยแต่แบบจริงๆมันไม่ได้มีอย่างนั้นนะ เราจะมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อตัวเองขนาดไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการปลูกฝังของพ่อแม่เยอะเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างนะครับเส้นไหนที่คุณจะไม่ข้าม คำว่าซื่อสัตย์เนี่ยเส้นไหนที่คุณจะไม่ข้าม เรียกว่ายังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะ honor ทุกคำพูดของเราสมมุติว่าเป็น business deal นะฮะทุกวันนี้ผมทำธุรกิจเราจะ honor ทุกคำพูดของเราที่เราที่เราสัญญาไปแล้วเราจะ honor หมดนะครับไม่ว่าเราจะลำบากแค่ไหนก็ตามนี่คือความซื่อสัตย์แบบนึงแต่มันจะค่อนข้างไปทางสุดนิดหนึ่งนะฮะ ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันมาจากสิ่งที่ผมเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำ โดยเฉพาะพ่อผม พ่อผมเนี่ยเขาเป็นคนที่ เรียกว่า ถ้ามีจะมีใครสักคนมาฝากเงินไว้ในสมมติเพื่อนสักคนจะมาฝากเงินเขาจะเลือกพ่อผม หรือว่าญาติเนี่ยนะฮะถ้ามี issue อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเลือกให้พ่อผมเนี่ยเป็นคนตัดสิน ไม่ใช่เพราะว่าเขาโตกว่าหรืออะไรนะแต่ว่าเขาเป็นคนที่มี มีมี value เรื่อง honor เนี่ยสูงมากจริงๆคือเป็นคนที่ทุกคนไว้ใจอะแล้วมันมาจากอะไรฮะมันมาจากเพราะว่าเขาไม่เคยอยากได้ของใคร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่าวิธีการทำ treat เขาเขาแฟร์กับทุกทุกอย่างจริงๆเนี่ยพอเขาทำทุกอย่างแฟร์จริงๆเนี่ยนะฮะ แฟร์แบบอาจจะบางครั้งเราจะรู้สึกว่าแฟร์เกินไปด้วยซ้ำเนี่ยนะแต่ว่าเราก็จะเห็นเป็นตัวอย่างว่าโอเคนี่คือนี่คือ value มันก็จะถ่ายทอดมา ถึงสิ่งที่ผมบอกว่า อย่างผมทำงานเนี่ยผมจะบอกเลยเฮ้ยมันมีของบางอย่างนะที่เราจะ ยังไงเราก็ต้อง honor เช่น การจ่ายเงินลูกค้า อย่างเงี้ยคือถ้าตกลงกันแล้ว ต่อให้มันมีประเด็นอะไรเราก็ต้อง honor ของสินค้าถ้ามันเป็นความผิดเราเราต้องเราต้อง honor เราเราต้องไม่ คือเราต้องไม่ไม่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะในการที่จะไป ไป คล้ายๆกับไปบิดเบือนเรื่องนี้นะครับ ซึ่งซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตนะอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่า เอ่อเรื่องของการทำงานเนาะ อันนี้ก็จะได้จากแม่ผมเยอะหน่อยพ่อผมเขาก็ทำงานอย่างที่บอกทำงานหนักมาตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแม่ผมเนี่ยเขาจะเล่าให้ฟังฮะว่าเออเนี่ยคนที่เขาเคยเจอมาในชีวิตเนี่ยคือคุณแม่ผมเนี่ยเนื่องจากว่า เป็นทำงานเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่เขาจะเจอคนเยอะนะฮะแล้วก็เป็นบริษัทที่ทำงานกับญี่ปุ่นทำอะไรอย่างเงี้ย แกก็จะเจอคนเยอะแกก็จะเล่าให้ฟังอะว่าเออเนี่ยคนที่แม่เห็นแล้วว่าประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำตัวยังไงนะฮะเขาจะเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ย โอเคทำงานยังไงอะไรแบบลักษณะการใช้ชีวิตยังไงอะไรนะฮะพวกนี้ก็มันก็เป็นอะไรที่เออเราเห็น แล้วก็ประกอบประกอบกับสิ่งที่เล่าเล่ามาด้วยเนี่ยนะครับก็ ก็ก็ช่วยเยอะมากๆข้อที่สี่อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยได้นึกถึงเท่าไหร่ว่า conversation บนโต๊ะอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะ ผมเองก็ทานข้าวกับพ่อแม่ก็ก็ไม่ได้บ่อยมากแต่ก็ทาน พอสมควรนะฮะตามโอกาสที่เรา จะกินกันได้เนี่ยนะ conversation บนโต๊ะอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากผมว่า มันเป็นการถ่ายทอดไม่ใช่แค่องค์ความรู้นะครับแต่มันเป็นการถ่ายทอดทัศนคติ แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีคำว่าถ่ายทอดเนี่ยหมายความว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรับมาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมก็บอกคุณพ่อว่าบางอย่างที่พ่อแม่เชื่อหรือว่ามันเป็นเรื่องนั้นนะมันอาจจะไม่ work ตอนนี้ละแล้วแต่ว่าต้องอธิบายให้ฟังนะว่ามันไม่ work ยังไงนะครับพ่อแม่ผมเขาก็ไม่ได้ฝืนบอกว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้ตลอดนะฮะเขาก็ให้โอกาสว่าโอเคอะถ้างั้น you ก็ไปพิสูจน์มาว่าแบบไหนที่มัน work กันแน่นะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะที่ผมคิดว่าสำคัญมากนะครับ ข้อต่อไปนะฮะกอดลูกเยอะๆโตขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วผมก็อายุเท่านี้แล้วเนี่ยก็ยังก็ยังกอดพ่อแม่เยอะอยู่แล้วเขาแล้วแล้วแล้วเขารู้ว่าเวลาเขา เวลาเขารู้คือพ่อแม่จะรู้อะเวลาลูกเครียดอะมันจะมีอาการบอกไม่ต้องพูดนะฮะเห็นหน้าผมก็รู้แล้วนะฮะ เขาก็จะนี่แหละเขาก็จะ เออเดินมากอดอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งบางทีเนี่ยเราก็ต้องการแค่นี้เองนะเพราะว่าเรา บางทีนะครับเวลาเวลาโตขึ้นมาเนี่ย มันเครียดเรื่องงานมากๆเนี่ยนะมัน มัน มันไม่อยากเล่าอีกรอบแล้วอะคือนึกออกไหมคือเหมือนกับเล่ามัน <laughs> ซ้ำเรื่องเดิมมันเหนื่อยอะแต่ว่าเราอยากเอออย่างเงี้ยก็ก็ก็เป็นอันหนึ่งที่ดีนะครับ ข้อที่หกอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนนึกมุมนี้เหมือนกันคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเลี้ยงลูกนะ แต่เขารักษาสุขภาพดีมากครับโดยเฉพาะคุณแม่ผมเนี่ยสุขภาพดีมากๆจริงๆนะคุณพ่อก็ดีแต่ว่าโอเคก็ยังสู้คุณแม่ไม่ได้แต่ก็ถือว่าสุขภาพดีมากแล้วมันดีมันมันเป็นไงรู้ไหมฮะเราไม่ห่วงไงคือเราห่วงน้อยนะฮะก็มีบางทีแกเอ่อเคยมีคุณพ่อล้มอะไรตอนนั้นก็ก็เป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าเราห่วงน้อยนะครับเราก็มีเหมือนกับเพราะเขาดูแลสุขภาพเขาดีอะนะ เขาแข็งแรงทั้งคู่เนี่ยนะครับซึ่งมันก็มาจากการเขาต้องทำอะไรเยอะมากนะครับเช่นต้องเดินทุกวันวันละชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะเอ่อต้องตื่นเช้าต้องอย่างคุณแม่ผมก็ชอบตื่นเช้ามานั่งสมาธิต้องกินอาหารผอมๆกินน้อยๆซึ่งมันก็เป็นความพยายามของเขามันก็ดีกับเขาเองด้วยนะครับแต่มันดีกับลูกหลานมากๆเลย นะฮะมันดีกับลูกหลานมากๆเลยเพราะว่า มันทำให้เราแบบ สบายใจอะเรื่องเนี้ยนะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถไปลุยอะไรข้างหน้ากับชีวิตต่อไปได้นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันเนาะที่ต้องพยายามทำเพราะฉะนั้นการถ้าใครที่มีลูกแล้วนะครับต้องบอกตัวเองว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยไม่ได้ดูแลเพื่อเราคนเดียวนะฮะดูแลเพื่อลูกเราด้วยเพราะลูกเราจะไม่เป็นกังวลเราเขาสามารถไปใช้ชีวิตอะไรของเขาได้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยว่าพ่อแม่ผมเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะ คือเขาพยายามที่จะใส่ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตผมเสมอนะฮะแม้ว่าบางช่วงเขาอาจจะรู้ว่าเขาลำบากที่ต้องทำนะฮะ เอ่อเช่น ถ้ามันมีตอนเด็กๆนะฮะโดยเฉพาะตอนเด็กๆในช่วงสักก่อนวัยรุ่นเนี่ย ผมจะได้มีโอกาสไปทำอะไรที่แบบ เยอะมากๆนะฮะไปแบบลองไปกินอาหารแปลกๆไปเดินทางอะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ผมก็เข้าใจว่า ก็น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงเหมือนกันแต่เขาเลือกที่จะใส่ประสบการณ์ให้ผมเนี่ยมากกว่าที่จะใส่มาเป็นของนะเออต้องใช้คำนี้ ใส่เป็นประสบการณ์เยอะกว่าและไอ้พวกนี้ครับมันได้เอามาใช้ตอนโตเยอะมากมากเลยทีเดียว นะครับ แถมอีกอันหนึ่งไม่ใช่ว่าเวลาเราทำอะไรแล้วเรานิสัยของลูกจะเหมือนเรานะเออต้องบอกงี้ก่อนมันมันไม่เป็นอย่างนั้นคือทุกคนเนี่ยมีพื้นฐานนิสัยของตัวเองมาเยอะนะครับ สิ่งที่เราทำไปตลอดเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ คู่มือบางอย่าง ที่เมื่อเขา อยู่ในจุดที่ลำบากเนี่ยเขาจะหยิบไอ้คู่มือเนี่ยมาใช้คู่มือเนี่ยไม่ได้ถูกเขียนโดยพ่อแม่แต่ถูกทำให้ดูโดยพ่อแม่นะฮะ ในยามที่ยากลำบากที่สุดเนี่ยเขาจะหยิบไอ้สมุดอันนี้ขึ้นมาเป็น เป็นแบบในจินตนาการมันไม่ได้มีสมุดจริงๆแต่หมายถึงว่ามันเป็นในจินตนาการว่าเฮ้ย ถ้าพ่อแม่เราเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยเขาจะทำยังไงมันจะมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นในในลูกเนี่ยบ่อยนะครับ บ่อยมากโดยเฉพาะเวลาที่แบบคับขันนะนะฮะ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นของที่สร้างกันหลายสิบปีนะฮะกว่าจะได้นะครับจริงๆมีอีกเยอะนะฮะจริงๆมีอีกเยอะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณแม่ผมจะมีโอกาสได้ฟังหรือได้ดูตอนนี้หรือเปล่าคุณพ่อก็ไม่ได้ดูแล้วนะเอ่อก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากที่ที่เลี้ยงผมและพี่ทั้งสองมาได้อย่างดีมากนะครับแล้วพวกเราสามคนนี้ก็รักพ่อแม่มากๆเขาเป็นตัวแทนเลยเนาะในการในการบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเออขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ ฝากถึงผู้ปกครองทุกคนด้วยว่าเราต้องทำบ้านให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจให้ได้นะครับเพราะนี่คือ foundation ที่สำคัญจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.